รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ ผมถามหน่อยครับคุณบินครับ คุณเคยได้รับบาดเจ็บในการ ประมาทบ้างไหม
โอ้โหประจำเลยครับคุณเอกพันธ์ตอนสมัยผมเล่นละครเล่นหนังเนี่ยด้วยความที่ว่าเราก็จะคิดว่าตัวเองยังเจ๋ง
ฮึกเหิม
ฮึกเหิมพัก งานไปประมาณเป็นเดือนก็มี
อ๋อครับ บางคนนะครับอาจจะโชคดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่สำหรับครอบครัวนี้นะครับ ทำให้ชีวิตหรือครอบครัวเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลย วันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เพื่อมาให้กำลังใจครอบครัวนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
เดิมทีครอบครัวของคุณบางอ่อนมีฐานะยากจนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์ครอบครัวซ้ำร้ายกว่าเดิม เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับสามีของเธอ
มันน้ำมันเกิด คือว่าไม้มันดีด ตัดข้างบนไม้มันดีดพอมันขาดแล้วมันก็ดีดลงเลย มีคนก็หลุดจากไม้ มือหลุดจากไม้มันก็ดีดคนลงแป้งล่างเลย นี่ไปเอ็กซเรย์อยู่โรงพยาบาลเขากันเขาก็ว่ากระดูกสันหลังหัก นี่ขากับยกไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเลย
หมดความหวังเลยจ้ะ หนูหมดคือหมดเลยอะ หมดเสาหลักไปเลยจ้ะ คือว่าบ่มีคนหาให้กินอะ
เมื่อเสาหลักต้องกลายเป็นอัมพาตทำงานไม่ได้อีกต่อไปทำให้ครอบครัวลำบากมาก ที่สำคัญมีหลานที่พ่อแม่มาทิ้งไว้ให้เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอีกด้วย หลายครั้งที่คุณบางอ่อนต้องไปขอข้าววัดมาประทังชีวิตของครอบครัว
ห่วงหลาน เพราะผมก็เลี้ยงเขามาเหมือนกันแต่หมดเราไปแล้วใครจะ มาเลี้ยงมาดูแลแบบเรา
ถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าอนาคตของครอบครัวคุณบังอรจะไร้ซึ่งหนทางออก ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาครอบครัวของเธอเพื่อให้กำลังใจกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังเดินทางมาที่อำเภอเขาฉกรรจ์เพื่อมาต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณบังอร เมื่อสามีของเธอตกต้นไม้หลังหักเป็นอัมพาตครอบครัวขาดรายได้แล้วยังมีหลานที่ต้องเลี้ยงดูทำให้ตอนนี้ทั้งครอบครัวตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากไร้ทางออก
เดี๋ยว ยายบังออน ยาย บังออนอยู่ไหนบ้านบังออน อยู่ไหน อ๋อนี่เหรอครับ
เนี่ยมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่บ้านยายบังออนป่ะ
จ้าเลยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้ยโอ้ป้าจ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 ้าไปเป็นไรเป็นไรเป็นไรโอ้ยไม่ต้องร้องเป็นไรเป็นไร ดีใจเหรอฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหม
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากเลยเหรอ อ่ะ
แล้วครับใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้า
คนป่วยเหรอ
จ้า
สวัสดีครับตาสวัสดีครับ
ตาป้อม
ครับ
อาการนะตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันเจ็บแต่ช่วงนี้ลงมันหลุดครับ
เจ็บช่วงนี้ลงมา
ครับมันมึน
มัน เกิดจาก
ก็ตกต้นไม้ครับ
อุบัติเหตุ
ตกต้นไม้
ครับ
นี่คือสภาพปัจจุบันของคุณป้อม เดี๋ยวเรามาย้อนฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหาทางช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขากันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานหรือยังที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ได้ 6 เดือนค่ะ
ประมาณ 6 เดือนก่อนหน้าที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยลุงป้องเขาทำอะไร
ตัดไม้ขายจ้ะ
ตัดไม้ขาย
จะทางครับ
แถวแถวทาง
ครับในทางหลวงเขาตัดลงก็ไปผมก็ไปถอนเอา
ค่ะ
อ๋อถ้าทางหลวงเขาตัดลงแล้วก็ไปตัดมาก็มาขาย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ขายโลอะไร
มันตันละ700ครับ
ตันละ700
ครับ
โลละ7 บาท
เขาซื้อไปเผาถ่านมั่งไปบดมั่งครับ
ไปบด
บดเป็นไม้อัด ทั้งบริษัทเขาซื้อครับ
อ๋อ
นี่คืออาชีพของเราหลักๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับที่เกิดอุบัติเหตุ
วันนั้นคือเกิดอุบัติเหตุคือว่าเจ้าของที่ก็ให้ตัดออกจากป่าอ้อยเขาครับแล้วตอนนี้พอตัดปุ๊บนี่มันก็ดีดมือผมก็หลุดผมก็
ร่วง
หงายร่วงลงไป ไปโดนไม้ทางล่างไม้ท่อนขนาดต้นเสาเนี่ยมันเป็นปากหลุมนี่ต้นโคนไม้อย่างนี้ผมร่วงลงมาหลังผมไปฟาดเนี่ยปวดหลังผมก็หัก
หักเลยอ่ะ
ครับ
นี่6 เดือนแล้ว เงินไม่มีเข้ามาเลยเนี่ย
ไม่มีเลย
แล้วเอาอะไรที่ไหนใช้อ่ะ
ผมก็ พี่น้องเขามาหามันก็เอาให้ทีละ100มั่ง
เคยไม่มีเงินเลยไหมสักสลึงติดตัว
ใช่ครับ
แล้วทำยังไง
ก็อยู่พระหลวงพ่อก็มาให้เอาข้าวที่วัดไปกินกับไปเอาข้าวที่วัดมากิน
ปกติเดินได้ทำงานได้พอมาหยุดอย่างเงี้ยมาติดเตียงอย่างเงี้ยมีความรู้สึกไงบ้าง
หุ่นหวยรำคาญครับ
หนหวยอ่ะ
ครับเคยทำเคยอะไรได้มันไปไม่ได้มันหุนหวยรำคาญในตัวเจ้าของเราเองครับ
แล้วทีนี้ทั้งสองคนนี้มีโรคประจำตัวกันบ้างไหม
มีจ้ะ
ของพี่บังออนนี่โรคประจำตัวคืออะไร
เบาหวานโรคไตจ้ะ
เบาหวานกับโรคไต
แล้วตาข้างซ้าย นี่ก็มองไม่เห็น
ครับ มองข้างนี้มองเห็นพอลางๆครับ
หรอข้างนี้มองไม่เห็นเลย
ครับ
คิดอยากจะไปทำไหมจะไปลอกต้อ กระจกล่อต้อลมเนี่ยไปคิดอยากจะไปคิดไปทำไหม
อยากไปทำเหมือนกันครับ
แล้วทำไมไม่ทำ
เนี่ย มันไม่มีตังนี่แหละตังที่แรก
ไม่มีเงิน
ครับ
แล้วสองคนเคยปรึกษากันไหมว่าเราจะเอายังไงในอนาคตเนี่ย ปรึกษากันไหมว่าจะทำยังไง
ผมก็หาแต่มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วก็ปล่อยธรรมชาติ ถ้าไม่มีแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ
อย่างนี้ได้ไหมพี่ คุณบางออนอย่างเงี้ยโอเคมันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นสมมติว่าไปรับจ้างบริเวณแถวนี้ทั่วๆไป แล้วเป็นเวลากลางวันแล้วก็กลับมาดูสามี
ได้จ้ะ
นะแล้วก็ ไปรับจ้างต่อ แล้วบอกว่ามี ลูกอ่ะเอาหลานมาให้ไว้เลี้ยงด้วยเหรอ
จ้ะ
เขาอยู่กับเราเลยไหมนอนอาศัย
อยู่ครับ
อยู่จ้ะ
อยู่
ครับ
แล้วเขาแบ่งเบาภาระอะไรทาง
แบ่งเหมือนกันครับ เขาก็ช่วยล้างชามช่วยทำกับข้าว
เขา
กับยาย
เขาเรียนหนังสือไหมครับ
บ่เรียนจ้ะ
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ไปเรียน ไป
ค่าขนม
นี่ค่าขนมค่าต้มเขา ไปมาเขาก็เลยออก ออกมาเขาก็ไปหารับจ้างมั่งอะไรมั่ง
เขากลัวตากับยายลำบาก
ครับ
ต้องหาเงินให้เขาไปเรียนเขาเลยตัดสินใจไม่เรียนแต่ผมว่าอีกสักพักหนึ่งอะนะ
ครับ ครับ
อีกสักพักหนึ่งหลานชายเขาน่าจะมีงานทำมีอะไรก็มาแบ่งเบาภาระเราได้นะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ไว้ให้กับ คุณพี่ป้อมและ คุณบางอ่อนไว้ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ
เหตุการณ์ของ ลุงป้อมก็เป็นอุทาหรณ์ได้แล้วนะครับว่าเราต้องนึกเสมอว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่เราควรพิจารณาว่างานไหนที่มันเป็นเสี่ยงก็อย่าไปทำนะครับแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไม่สามารถที่จะย้อนกลับอะไรที่มันดีๆกลับมาได้ครับผมวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่ง รัฐบาลผมรู้สึกดีใจ ผมดีใจที่บอกไม่ถูกครับที่มาช่วย ในครอบครัวผมครับ ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาช่วยผมแบบนี้ครับ ผมจะเก็บไว้เผื่อไปหาหมอหา โรงพยาบาลครับ ไปรักษาตัวครับ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.